สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่ตำหนักครูใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็มาหลายคือเก่านะครับ เต็มตำหนักเหมือนเดิมนะครับ เพื่อมารอให้อาจารย์เปิดดวงรับโชคนะครับ ท่านใดที่เดินทางมานะครับ ก็จะได้ถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ของอาจารย์น็อตตี้อาจารย์น็อตตี้ปล่อยมาแล้วนะครับ เตรียมสมุดปากกาจดไปเด้อครับ เด้อ
ใสค่ะ
ร้อยเอ็ดป่ะครับ
ค่ะร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ โอ้ เอฟ ซี อาจารย์มาจากร้อยเอ็ดหลายหลายนะ ครับ โอ้แสดงคุณแม่เพิ่นโชคดีได้เนี่ย บ่แม่
แม่น
เพิ่นโชคดีงวดที่แล้วบ่แม่
แม่นครับได้บ่หลายครับได้สองแสนกว่าพุ่นนะ
ว่า พี่เพิ่นมาจากไหนเกาะ
ปลายมัน
ไอ้ ถูกเจ้าปู่องค์ดำเพิ่นได้หลายเป็นไดเกาะครับ
นี่แหละเจ็ดแสน
งวดที่แล้ว
แมน
ครับ
คนขายลอตเตอรี่ได้เจ็ดแสน
ครับ
ได้สามตัวตรงสี่สี่เจ็ด
อืม
แล้วก็คนที่มาย้ายย้ายนี่บันหลวงพยุงน่ะ
ครับ
ไปจุดคือกันผู้นี้ก็ว่าจุดได้สามสี่สี่กัน
ครับ
ยายนี่ก็ได้สามสี่สี่คือกัน
เลขตรงกัน
แมนเลขตรงกันคนถือหลายครับ
ครับ โอ้
แมน
นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ โอ้ได้สามตัวบนล่างนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับที่หน้า องค์ปู่ดำแสนสิริจันทรานะครับ
มันทางยางเข้าเจ้านะ
เอ้าทางนั้นเขาก็เข้มๆมานี่
ทางยางเขา
อ่ะ อ่ะใครเดินทางมานะครับ ก็จะได้เจออาจารย์น็อตวันนี้ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลงมานะครับ จะได้เปิดดวงรับโชคกับอาจารย์นะครับ องค์ปู่ดำนะครับก็ให้โชคแม่นมากนะครับเมื่อกี้ ก็มีคนโชคดีนะครับมาจุดธูปขอปู่ เป็นเลขสี่สี่หกนะครับ
องุ่นล่ะ
ใจเย็น
ครับคุณแม่เพิ่นเอาของมาถวายปู่
จ้า
โชคดีบ่แม่งวดที่แล้ว
โชคดีอยู่จ้ะ
โชคดีอยู่ ครับ เดินทางมาไสแม่
มีห้อยถามเลย <laughs> มียอดเหรอคะ มียอด มียอด มาจากมุกอาหาร
ครับกับผู้โชคดีในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากเดินทางมาที่ตำหนักของผู้ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ ก็เดินทางมาได้นะครับ ที่บ้าน โนนสามัคคีนะครับตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แม่ว่าเขาไปรอข้างในบ่ครับ
อัน มันบ่มีหม่องย่างแหมบ่มีหม่องนั่ง
บ่ครับอืมแล้วก็
ถ้าว่าใกล้แล้วมายังสิย่างเข้าไป
ครับ
หม่องนี้มันมีหม่องนั่งแล้วนะ
ครับ นั่งรอสักก่อนเนาะแม่เนาะ
หลายชั่วโมงแล้วอยู่นี่
ครับ
จะเศร้าแล้วนะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ไปกินแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวเรา
ครับก๋วยเตี๋ยวอาจารย์น็อตตี้
อ่า
เป็นยังไงงวดที่แล้วหมันอยู่บ่แม่
หมานอยู่แต่ว่าหมานนำเพิ่นก็แม่นของเจ้าของก็แม่น
ครับ เอ้าแม่ได้ภาษาฝันบ่
อันแมวไปออกอยู่เฮียนบ้านเลขที่สี่ตัวเดียวแมวออกสี่ตัวเลยมักสี่สี่
อ๋อ ครับ
บัดนี้ก็ว่าเราบอกให้วิ่งสี่รูดสี่แต่วิ่งบ่เป็นรูดบ่เป็น
ครับ
ก็เลยเอ้ามันมาเข้าก็เลยบ่หนีก็เลย
ก็เลยเอาตรงๆ
เห็นลอตเตอรี่มาสิห้าใบก็เลยเอาเลย
ครับอืมคุณแม่ก็โชคดีซีซีบ่แม่งวดที่แล้ว
สี่สี่
ครับ
น้องเบลสิทายเอาแม่
คุณแม่เพิ่นก็ได้เรียกตรงกับอาจารย์พอดี
พักกันแล้วเด้เพิ่นพักกันแล้ว
ครับ คุณแม่เดินทางมาจากขอนแก่นเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะ เอามาจากขอนแก่น
ครับอยู่อำเภอหยังแม่
ฮะ
อำเภอเมือง
อยู่
อำเภอเมียง
ครับ อยู่อำเภอเมืองเลยนะครับ
อำเภอเมือง
เอาเธออยู่ใส่ยังไง
แล้วอยู่ดอนแล้วลูกแม่รัดมานี่พ่อเฮีย
ไอ้งวดที่มักตัวใดเด็กอาจารย์
บอกตัวเมี่ยง
มักตัวใดที่
ครับ
ศูนย์สี่ก็มักศูนย์เจ็ดก็มักเพราะว่าเลขรถเจ้าของเจ็ดกะเจ็ด
ครับ
เอ่อเจ็ดศูนย์เก้าสาม
เจ็ดศูนย์เก้าสาม
เออมันออกดีดีแต่ว่ามันมาตือตรงใจ
ครับ
เจ็ดศูนย์กับศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์กับศูนย์สี่
เพราะ เพราะว่าศูนย์สี่นี่เลขบ้านเจ้าของสี่ตัวเดียว
ครับอืม
ก็เลยมักสี่
ก็ตรงกันกับเลขอาจารย์พอดี
นั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
ของอาจารย์ก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
แต่ว่าได้ลอตเตอรี่อย่างละสามใบอยู่
ครับได้น้อยก็งวดที่แล้วตัวนี้
อันอันแต่ว่าใหญ่ก็หยอดไว้อยู่
ครับ
เพราะอาจารย์ออกย่ำขึ้นกับย่ำเศร้าก็ไปหยอดล้น
ครับ
ไงเพิ่นก็หยอดลอตเตอรี่เพิ่นก็หยอด
อ๋อครับครับเอาให้โชคๆมันๆแม่
อ่า
มัก
เพิ่นเพิ่นได้ทั้งคู่
โตเดียวนี่เนาะครับเนาะศูนย์สี่
เพิ่นได้ทั้งคู่ตัวแฟนเพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่
ฮะ ครับโอ้โชคมันเบิดครอบครัวตัวนี้
ก็ได้เพราะได้ปนคืออันซื้อปลาทูปนคืออาจารย์ว่านล่ะ
ครับ หลายๆอยู่แม่หลายๆอยู่ อ่ะแสดงความดีใจกับคุณแม่นะครับ
จังว่าสิมาขอบุญบารมีหาได้ตื้มอีกนั่นล่ะ
ครับ
อ่ามีดวงหาเพิ่นสุขใจอีก
โศกๆมันมาน้ำกันเนาะแม่เนาะ
นะน้ำน้ำบุญธรรมกับเบิ้งน้องเบลกับเบิ้ง เจตังกับเบิ้งพ่อเฮียกับเบิ้งไรปะนี่กับเบิ้ง
ครับ โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
เบิ้งทุกคนเบิ้งทุกคน
ครับ คุณแม่ก็มักศูนย์เจ็ดกับศูนย์สี่เนาะแม่เนาะอ่ะ
น่ะ
เพิ่นเอาประจำบักศูนย์เจ็ด
โศกๆมันมัน ฮะ
เพิ่นเอาประจำศูนย์เจ็ด
บอกครับ
ไม่หัน
มันเรียกรถเจ้าของ
ครับ งวดนี้ละแม่
อ่า จังมาได้จังๆแม่แม่
ครับ
อันพ่อให้ห้านำเพิ่นหนึ่งตา
เดี๋ยว
อ่าอันอันน้องเบลอีหยังก็เงื้ออันสารพ่ออัน บ้านหยังก็เงื้อน้องเบลเออนั่นล่ะนำตะพุ่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เป็น เอฟ ซี นะครับ น้องเบล
อันตะพุ่นล่ะ
เฮฮาพารวยบุญธรรมนำโชคนะครับ
ไปพุ่นล่ะ
คุณแม่เพิ่นก็เบิ้งทุกช่อง
บ่เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเบิ่งเบิดทุกคนเบิ่งเบิดทุกคน
ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
เนี่ย แต่ละมือทุกมือผมบอกขาด
กดหัว กดหัวใจกดกำลังกดไหนเบิดกดแค่กดไหนเบิด
ครับ
นั่งหลับนั่งเป่ากัน
ครับ โอ้ เอฟ ซี ตัวยงตัวเนี้ย <laughs> ขอบคุณหลายๆแม่
จ้าจ้า
เดี๋ยวรออาจารย์ด้วยแม่เด้อให้เพิ่นเปิดดวงให้นะครับ
จ้า
อ่ะท่านใดที่มาที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ ก็จะได้เปิดดวงรับโชคกับอาจารย์นะครับ ใครอยากถ่ายรูปกับอาจารย์ไว้เป็นที่ระลึก ก็รอถ่ายหลังเปิดดวงรับโชคนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่หน้าองค์ปู่นะครับ
เข้าทับ
นี่นี่
ท่านใดที่เดินทางมานะครับ ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตามศรัทธานะครับ ก็ไปเวียนองค์ปู่นะครับ องค์ปู่กับย่าสามรอบนะครับ
ไปจังได๋ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์มารออาจารย์นะครับ วันนี้อาจารย์ลงมาบ่ายสองครึ่งนะครับ ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวนะครับผม ถ่ายคลิปอยู่นะครับขอโทษด้วยนะครับใครที่โทรมาช่วงนี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามานะครับที่ยังไม่ได้นะครับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับ วันนี้แนวทางสองตัวอาจารย์น็อตตี้ให้สี่ชุดนะครับจะมี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แปดและศูนย์ สี่นะครับ สำหรับแนวทางสองตัวนะครับสามตัวศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปดนะครับสำหรับเลขธูปปู่องค์ดำนะครับเลขธูปปู่องค์ดำนะครับอาจารย์ปล่อยมาแล้วนะครับสำหรับเลขธูป จดไว้เด้อครับเด้อ สองสี่หนึ่งนะครับสำหรับเลขธูปปู่องค์ดำของอาจารย์น็อตตี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแตาไสเนาะแม่ มาแตาไสครับเดินทางมาจากไส
มาจากโคราชค่ะ
มาจากโคราชนะครับ
<chuckles>
โชคหมานบางวัดที่แล้ว
ยังค่ะเพิ่งเพิ่งได้เห็นแล้วก็เพิ่งได้มาค่ะ
อ๋อ ครับ มาขอเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาของวดแรกนะครับ
เป็นครั้งแรกค่ะ
ครับมาครั้งแรกนะครับ มาเยอะไหม
มาเก้าคนค่ะ
ครับ
รถตู้นะ
ครับ
ค่ะ
รออาจารย์นะครับบ่ายสองโมงครึ่งเดี๋ยวอาจารย์ลงมาเปิดดวงรับโชคให้นะครับ ใครอยากถ่ายรูปก็ถ่ายได้กับอาจารย์นะครับ อาจารย์เปิดดวงรับโชคให้ฟรีนะครับ ครับ ได้ยังแนวทางของอาจารย์
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับ จะมีครับจะมีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับเจ็ด แปดและศูนย์ สี่นะครับสามตัวจะมีศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปดนะครับสำหรับเลขธูปนะครับปู่องค์ดำนะครับ สอง สี่ หนึ่งนะครับจดไปด้วยครับเดือสอง สี่ หนึ่งนะครับเลขธูปปู่องค์ดำอาจารย์ปล่อยมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวแอดมินจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดที่อยากเดินทางมาที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ ก็เดินทางมาได้นะครับ ที่บ้านโนนสามัคคีนะครับ ตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับ สองตัวจะมีสี่ชุดนะครับ เตรียมสมุดปากกาจดไปด้วยครับเดิมมันจะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ เจ็ดแปด ศูนย์สี่ สามตัว ศูนย์แปดสี่ และ ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ และอีกนะครับ ห้ามลืมนะครับ ห้ามลืมสำหรับแนวทาง เลขธูป ของปู่องค์ดำนะครับ อาจารย์น็อตตี้ปล่อยมาแล้วนะครับ เลขธูป เลขธูปนี่สองสี่หนึ่งนะครับ สองสี่หนึ่ง หากใครเข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ